ขาดคนจริงใจความหมายบ่พอ
ที่จะท่องด่าเมื่อเออครับ
โอ้ยอย่ามา อย่ามา โอ้ยกระดูกจริง
ครับ ทางงานเออบัตร นัดเองครับ
วานวอนหลวงพ่อรวยนะฮะ
นี่ครับ
มันเหม็นอยู่แบบวะ
ที่ที่ตัดตอนไหนก็บอกน้องเด้อนะครับ
ครับ
เสียงมันจะบอกหนวกหูอัด เอฟ ซี นะฮะ
ผมสิเฮ็ดบ่คือไอ้
นี่ครับ
พี่จงนะผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
อ๋อ
โอ้ โอ้มันคือมันโอ้มันคือแล้วมันคือแล้วว่าทีนี้ บ่คือบ่คือบ่ได้
อืม ครับ ครับเรือครับทางนั้นครับ
ดันดันดันครับดันดัน
ทางนั้นครับ
<laughs> พี่บ่าวนกบอกดันดันดัน
สี่สิบห้า
ดันครับดันครับดันครับดันดันครับดันครับ
ปรับ
นี่ครับ
มัน
ดู อ่าครับ ทางงานครับ ครับ ครับเลยครับ
มานะฮะ
สี่สิบห้า
ทางเลยครับ
มาให้กำลังใจช่างดำกันนะครับทุกท่านนะฮะ
ทางดันครับ
โอ้ยให้กำลังใจกันครับ
อ๋อรัดอีกแล้วครับทางเลยครับ
ผมยังไปบ่เป็นอยู่
เพิ่งขึ้นไอ้ ที่พบท่านนะครับเพิ่งขึ้นไลฟ์
ยอดเท่าไหร่ครับพี่อดิศร
ที่พบคนครับ
โอ้ยแสดงเพิ่งเพิ่งเพิ่งแสดงว่าเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี้เนาะ
แม่นครับ
อือฮึ รัดเด็กให้ให้กันครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับนะ
นี่ครับเอออาครับทางดันครับ
นี่นะครับมาดูนะครับการต่อเติมบ้านนะครับ ก็ในส่วนของข้างล่างนี้ก็จะเป็น ห้องนอนของบ่าวเบียร์นะครับในอนาคตนะฮะต่อเติมไว้นะครับ
โอ้อนาคตบ่าวเบียร์เพิ่นสิมาอยู่นี่เนาะ
อนาคตบ่าวเบียร์จองนะครับ
อืม บริการครับ นี่ครับ โอ้ครับ
สวัสดีทั้งยี่สิบท่านนะคุณจิตราพี่ธนชโลมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีอดิศรฮักกี้และ
สร้างครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ
อือฮึ
คุณสุจิตราสวัสดีค่ะนะครับผมครับนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาทักทายกันนะครับอดิศรเพิ่งขึ้นไลฟ์นะเดี๋ยวปิดเสียงนะครับพี่บอกอ่าช่างดำเราจะตัดเหล็กนะครับ โอเค
โอและโอแล้วนะครับ
โอ้แล้วครับผม
เออครับ
ไม่รบกวนใครนะครับ
ทางอะไรครับ เราเป็น อ่าครับ เป็นอย่างนี้ครับโอเคครับ
ดันครับดันครับดันครับ
ปิดเสียงสักก่อน ปิดเสียงดู อย่าอย่าให้เสียงเข้ามันจะติดขัด อ่าสวัสดีครับผมนะกลับมาแล้วนะฮะจะปิดเป็นช่วงๆเด้อเวลาเขาตัดเหล็ก
โอเคครับ
คุณสุจิตาสวัสดีค่ะอ่ะพี่เปรี้ยวจี๊ดมาสวัสดีครับ
นกมันหยอมันหยอไปนี่มาเนี่ย
พี่เปรี้ยวจี๊ดมาแล้วสวัสดีฝากฝากสวัสดีช่างดำด้วยค่ะนะครับคิดถึงนะครับ
มันยกขึ้นเนี่ย
นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ
ว่าไงจ๊ะเตี้ยจี๊ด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 เลยจี๊ดเลยจี๊ดเลยจี๊ด
<laughs>
อ่าฮะมาพี่
คุณจีราพานแอดเหล็กห่างเกินกลัวรับน้ำหนักไม่ไหว
โอ้ยนี่ไอ้นี่นี่นี่เอาลองดิ
เออนี่ครับ
ไม่ห่างนะไม่ห่าง
นี่นี่เอามันที่เชิงกลางนี่
อ่าเพิ่นมีไอตัวคานกลางอยู่ครับผมนะฮะมีเสากลางอยู่นะฮะ
พอจะเคยจะถือ
เออ
ตรงนี้เพิ่นกำลังดามตรงกลางเพิ่มนะครับ เอฟ ซี นะฮะดามกลางนะ
ย้อนตรงกลางมีตรงกลาง
ก็ รอดูผลงานครับรอดูผลงาน
เอามายก
ครับครับ ครับ
คุณติ๋มให้หัวใจมาปิดเสียงรอบนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ นะครับ เอาเลยครับครับเอาเลยครับ
กลับมาอ่านกันต่อนะครับ สวัสดีคุณสิทธิศักดิ์นะครับ สวัสดีครับคุณ
ครับงานครับ
สารัตน์สวัสดีนะครับให้หัวใจมา เอฟ ซี จากญี่ปุ่นนะครับ
นะครับ
โฆษณาของโฆษณาที่ในที่สุดนะฮะโอ๊ตขอบคุณครับนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี จากญี่ปุ่น ชื่อคุณอะไรเอ่ยนะครับคุณชื่อมากับทาง
ได้รับดีครับ และเป็นช่องกลางครับ
ยิ้มด้านหน้าให้หน่อยนะครับอดิศรจะได้อ่านถูกนะครับ
นะครับ
อ่าคุณนกแฟมิลี่วันนี้ไม่มีคน
ครับเองครับ
ไลแล้วนึกว่าไม่มีคน
แต่ละห้องมีซ้ำเดียวเลยเนาะ
คนละสี่อ๋อมีคนไลค์แล้วนึกว่าไม่มีคนอ๋อเพิ่งมาถึงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่านคุณบุญยอดนะครับพี่บัว
การนำเออครับนี้ครับ
พี่บัวเบียร์กลับบ้านหรือยังยังครับผมอ่าบาเบียร์ยังอยู่แถวนี้นะฮะ อ่าคุณเอสเอสให้หัวใจมาคุณคนรักบ้านเกิดมาต่อปากให้อดิศรแล้วนะครับคุณ
ดูอากาศอันนี้ครับ
กดไลค์ให้นะครับคุณนวลให้หัวใจมานะครับเพิ่งเสร็จธุระนะครับเอาปลาส้มไปส่งอ่าพี่พี่ยูทูบเบอร์นะครับพอดีมี
โอ้โหครับ
เอฟ ซี ของอ่า อ่าสั่งปลาส้มให้นะครับแล้วก็ให้เราเอาไปส่งให้นะครับตอนนี้เราทยอยทำคลิปให้ชมกันอยู่นะครับก็ เอฟ ซี สามารถดูใน
ดูขาครับอยู่ทางหน้าครับ
คลิปช่องเราได้
นี่กูสอน
ดูครับอยู่ทางหน้าครับดูครับ
จะเชื่อมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงนะเออ
ไม่เป็นไรมั้งเชื่อม
ติดตามช่องด่าแม่
มันไม่เป็นไร
แต่ถ้าตัดเหล็กมันต้องได้ปิดเสียง
ครับกดไลค์กดแชร์อะไรกดใช้
ถ้าเป็นตัดเหล็กก็ต้องปิดเสียงนะครับแต่ถ้าเป็นเชื่อมไม่น่า
อีครับตรงครับ อย่าชิดนะครับบ๊ายบายครับ
ระดับช่างดำแล้วนะครับ
นะครับ